แอนดรอยด์ ที วี Stick ก็คือที่เป็น stick คือมันเป็นแท่งครับ เป็นแท่งเล็กๆ คือ อันเดิมเนี่ยมันจะเป็นเป็นกล่องทีวีใช่ไหมครับ แต่นี้คือเป็น เป็นแท่ง เป็นแท่งทีวี Android เขาบอกว่าเป็น Android สิบสี่ คือเนื่องจากว่ากล่องเก่าอ่ะ มัน Android เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วมันไม่ ไม่ support ตัวโดยเฉพาะตัว YouTube แล้วอ่ะที่เราใช้ ใช้ดูรายการต่างๆเนี่ย คือมันเปิดไม่ได้แล้ว กล่องเดิมนะครับ ก็เลย ต้องมาซื้อใหม่ ก็เลยซื้อเป็นตัว ตัวตัวแท่งแท่งทีวีอันนี้ ก็ข้อดีมันก็จะ